โชคดีค่ะ พี่แกเป็นผู้โชคดี อ่ะเป็นผู้โชคดีค่ะ
เปิดเหตุผลที่ลิซ่าตาโตในงานแฟนไซน์ตอนนั้น และเรื่องเล่าเกี่ยวกับขนมสายไหมในวันที่ลิซ่าบ่นอยากกิน มีเฉลยจากแฟนบอยที่เป็นนักแสดงท่านนี้ค่ะ คุณเกรท สพล โดยเปิดใจในสเปซจากกิจกรรมสนับสนุนโซโล่อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าจากบ้าน LiLiTeam ค่ะ คำถามเริ่มจากว่าคุณเกรทเริ่มโดนน้องลิซ่าตกตั้งแต่ตอนไหน คุณเกรทตอบว่าจริงๆไม่รู้ว่าชอบลิซ่าตอนไหน รู้ตัวอีกทีก็ชอบ เริ่มเป็นติ่งลิซ่าตั้งแต่ตอนช่วยโหวตนางงามประกวด Miss Universe แต่ว่าจำปีไม่ได้ เห็นรูปน้องลิซ่าผ่านทางไทม์ไลน์ รู้สึกว่าน้องน่ารักดี จากนั้นก็เริ่มติดตาม คำถามถามว่าชอบเพลงไหนของ Blackpink หรือท่อนไหนที่ลิซ่าร้อง คุณเกรทบอกว่าชอบทุกเพลงของ Blackpink ค่ะ แต่ที่ชอบมากที่สุดคือโชว์ลิซ่ากับโรเซ่ที่ร้องเพลง แอล โอ วี อี เพราะที่ลิซ่าโชว์ดู relax ดูสีหน้าของน้องลิซ่าตอนโชว์แล้วน่ารักมาก น้องดูสดใสช่วยเล่าเรื่องที่คุณเกรทไปร่วมงานแฟนไซน์ จริงๆคุณเกรท สพลไม่เคยบอกใครเรื่องนี้ว่าครั้งแรกแอบส่งพี่สาวที่เรียนโทที่เกาหลีใต้ไปร่วมงานที่ลิซ่าออกงานเดี่ยวครั้งแรก นานุกอน เลยได้ภาพที่ลิซ่าถ่ายคู่กับพี่สาวมา หลังจากนั้นฝากพี่สาวซื้ออัลบั้ม แล้วก็โชคดีมีรายชื่อได้เข้าร่วมแฟนไซน์ของ Blackpink ตอนแรกกะว่าจะไปเงียบๆ แต่มีแฟนคลับรู้ ตอนที่ไปร่วมงานเป็นการไปครั้งแรก ไปเจอแฟนคลับลิซ่าคนไทยด้วยกัน ก็เลยได้รับคำแนะนำตอนเข้าร่วมงาน ช่วงที่นั่งรอ มีคนไทยในงานจำได้ว่าเป็นดารา เพราะเขาถามว่าดาราคนนี้ใช่คุณหรือเปล่า เลยกลายเป็นว่ามีคนรู้ว่าเกรท สพลไปร่วมงานแฟนไซน์ด้วย เลยมีภาพโดนแอบถ่ายค่ะ ถามว่าจากคลิปตอนขอลายเซ็น แล้วลิซ่าทำตาโต พอจะเล่าโมเมนต์ตอนนั้นได้ไหม คุณเกรท สพลบอกว่าตอนนั้นถามพี่คนไทยที่ไปร่วมงานว่า ส่วนมากพอเจอน้องลิซ่าแล้ว เขามักจะถามหรือคุยอะไร แต่เกรทลืมว่าจะถามอะไรน้อง เลยบอกน้องลิซ่าว่าผมเป็นคนไทย นั่นคือที่ทำให้น้องลิซ่าตาโต จึงมีภาพที่ปล่อยออกมาว่าน้องทำตาโตค่ะ และบอกกับน้องว่าติดตามผลงานอยู่นะ เก่งมากๆ สู้ๆนะคะ แล้วลิซ่าถามว่าให้เซ็นว่าอะไรดีคะ ตอนนั้นตื่นเต้นมาก เลยบอกว่าให้เซ็นชื่อเกรทมะมง และลิซ่าบอกให้สะกดแบบช้าๆค่ะ คุณเกรซบอกว่าภาพที่ลิซ่าตาโตมากๆ ตาโตแบบสองระดับ คือผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวแขนสั้น ไม่ใช่ภาพของคุณเกรซค่ะ และเรื่องที่คุณเกรซเสียดายมากที่สุด คืองาน fansign มีสองรอบ แล้วคุณเกรซมีรายชื่อได้เข้างาน fansign อีกครั้ง แปลว่าได้เข้างาน sign ทั้งสองรอบ แต่ต้องบินกลับมาไทยเพราะว่าต้องทำงาน แต่ถึงอย่างนั้นก็บินกลับไปเกาหลีอีกรอบค่ะ ตอนนั้นคุณเกรซคิดมาก กลัวว่าจะดูว่าเป็นผู้ชายที่ crazy ตามน้องเยอะเกินไปหรือเปล่า นั่นจึงเป็นเรื่องที่คุณเกรซเสียดายมากๆ ที่ตอนนั้นคิดมากไป ทั้งๆที่คุณเกรซอยู่หน้างานแล้วแต่ไม่ได้เข้าร่วม ตอนนั้นซื้อของขวัญใส่กล่องกระดาษ ใส่ดอกไม้ใส่การ์ด แต่ไม่ได้ผูกโบ กลัวว่าจะกระจายตอนที่ manager รวมใส่ถุง มีเขียนการ์ดเป็นภาษาเกาหลีค่ะ ทั้งๆที่ลิซ่าเป็นคนไทยอ่านภาษาไทยได้ และก็ฝากคนไทยที่ได้เข้าทรายให้ลิซ่าแทน คุณเกรซบอกว่าตอนนั้นน่าเสียดายมากๆ ถ้าเป็นตอนนี้แล้วมีรายชื่อได้เข้าทรายก็อยากจะบอกว่าก็มาดิคะ ระหว่างที่คุยกันตอนนั้น ก็มีแฟนคลับคนที่คุณเกรซฝากของขวัญให้กับลิซ่า ฝากข้อความมาในสเปซว่า น้องลิซ่าเปิดกล่องดูตอนนั้น ดีใจด้วยนะ คุณเกรซรู้สึกเขิน แล้วก็บอกว่าดีใจมากๆ ที่ได้รู้ว่าน้องลิซ่าได้เห็นของขวัญในกล่องที่ฝากให้ค่ะ คำถามถามอีกว่า รู้หรือเปล่าว่าลิซ่ามีแมวห้าตัว แล้วคุณเกรซชอบน้องแมวตัวไหนมากที่สุด คุณเกรซบอกว่าชอบลีโอมากที่สุดค่ะ เพราะน้องลีโอเป็นตัวแรกของลิซ่า ชอบมีคนบอกว่าลีโออ้วน ฝากบอกไว้ว่าอย่าบูลลี่น้อง น้องไม่อ้วนค่ะ ความประทับใจในตัวของลิซ่าสำหรับคุณเกรซคืออะไร คุณเกรซตอบว่า ตอนแรกรู้สึกเหมือนเขาน่ารัก เหมือนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปไกลมากๆ และยิ่งได้รู้ว่ากว่าน้องจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย น้องลิซ่าก็เหมาะสมแล้วที่จะได้รับความรัก เวลาลิซ่ายิ้มรู้สึกว่าน้องลิซ่าดูสดใส ทั้งๆที่เจอดราม่า ความกดดัน รู้สึกเคารพในความสามารถของน้องลิซ่าที่ก้าวไปไกลระดับ global แล้ว ยังสามารถรับแรงกดดัน แล้วเป็นตัวของตัวเองได้ ยิ่งเขาเป็นตัวเขามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรักมากเท่านั้น เขาไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นแล้ว ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เขาคือ the best ของเรา รู้สึกอย่างไรที่แฟนๆเรียกคุณเกรซว่าแฟนบอยอันดับหนึ่ง คุณเกรซบอกว่าไม่ใช่เบอร์หนึ่งหรอกครับ เราขอตามแค่ได้เห็นเขาไกลๆ เห็นรอยยิ้มน้อง ขอเป็นคนธรรมดา ขอเป็นติ่งธรรมดา และก็ต้องขอบคุณแฟนคลับลิซ่าที่น่ารักทุกคนค่ะ ที่มาของคำว่า I Lisa You ที่ขึ้นเทรนด์ Twitter คุณเกรทบอกว่าพอดีอยากจะสกรีนข้อความบนเสื้อ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่ข้อความอะไรดี เลยบอกว่า I Lisa You แทนคำว่า I love you แต่ไม่ได้คิดอะไรแค่รู้สึกว่ามันน่ารักดีค่ะ เล่าเรื่องขนมสายไหม คุณเกรทเล่าย้อนกลับไปว่าในวันที่รู้ว่าได้เข้างานแฟนไซน์รอบที่สอง วงเล็บรอบที่คุณเกรทคิดมากค่ะ ตอนนั้นคุณเกรทบินกลับไทยแล้ว แล้วในวันงานแฟนไซน์วันแรก วันนั้นพี่คนไทยที่ได้เข้าร่วมงานไซน์ลิซ่าบ่นอยากกินสายไหม ที่เกาหลีหาซื้อไม่ได้เลย คุณเกรทตอนนั้นเลยฝากพี่กบผู้จัดการซื้อขนมสายไหมให้หน่อย เพราะผู้จัดการก็ต้องนั่งเครื่องบินกลับไปที่เกาหลีพร้อมกัน ทั้งคู่ก็เลยแบกขนมสายไหมใส่กระเป๋าขึ้นเครื่อง ไปฝากทั้งลิซ่าและสมาชิกในวง รวมทั้งทีมงานด้วยค่ะ โดยฝากกับพี่คนไทยที่เข้างานแฟนไซน์รอบที่สองรอบนั้น จึงเป็นที่มาเรื่องขนมสายไหมที่น้องลิซ่าได้ทานค่ะ และสุดท้ายคุณเกรซอยากจะชวนทุกคนมาสตรีมเพลงของลิซ่ากับทีมงาน LiLiTeam ค่ะ ซึ่งแอดก็ขออนุญาตแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่น่ารัก สร้างบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นในสเปซและกิจกรรมดีๆจากบ้าน LiLiTeam มาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โชคดีค่ะ พี่เกดเป็นผู้โชคดี อ่ะเป็นผู้โชคดีค่ะ โอ้